ก็ตอนนี้เอ่อมาเรียนอยู่ที่ University of Reading นะคะ ก็เรียนคณะ Entrepreneurship and Innovation Management ค่ะเอ่อมอเนี้ยค่ะมันดังในเรื่องของ business อยู่แล้วค่ะ แล้วก็ในเรื่องของ innovation ด้วย สนุกดีค่ะ ได้เจอเพื่อนใหม่ ได้เจอสังคมใหม่ๆหมดเลย สะดวกค่ะ จะเดินทางไปที่ไหนก็ง่าย คนก็ nice ก็แนะนำให้มาค่ะ นี่ค่ะ ผ่าน I E C เลย พี่ๆช่วยได้เยอะค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่โออยู่ที่ Henley Business School นะคะของ University of Reading ค่ะ พามาดูบรรยากาศนะคะใน Henley Business School ค่ะ ในตึกนะคะจะมีห้องสมุดค่ะ แล้วก็พี่โออยู่ชั้น สอง ค่ะ ก็เดินชมบรรยากาศนะคะของตึกเรื่อยๆเลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะเดินตรงข้ามกันมานะคะของตึกตะกี้ค่ะก็จะเจอ ไอ ซี เอ็ม เอ Financial Building ค่ะ ที่นี่นะคะก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะคะประมาณ สามสิบ ปีแล้วนะคะ ในตึกจะมี Trading Room Data Room แล้วก็ Lecture Theater ค่ะ แล้วก็คาเฟ่เล็กๆ อย่างที่น้องๆเห็นเลยนะคะ จากนั้นเราก็เดินกันมาต่อที่ Student Union ค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ แล้วเราก็มาดูแคนทีนค่ะ อ่า อันนี้บรรยากาศนะคะ อากาศดีมากเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อวาริดานิมประดับนะคะ ชื่อเล่นโมกุลค่ะ ก็ตอนนี้เอ่อมาเรียนอยู่ที่ University of Reading นะคะ ก็เรียนคณะ Entrepreneurship and Innovation Management ค่ะเอ่อมอเนี้ยค่ะมันดังในเรื่องของ business อยู่แล้วค่ะ แล้วก็ในเรื่องของ innovation ด้วย ก็เลยเอ่อก่อนหน้านี้ทำงานอยู่ในด้านเอ่อ corporate innovation อยู่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะ explore แบบในด้านนี้ต่อเลยอะค่ะ ก็เลยเลือกคณะนี้แล้วก็เลยเลือกที่นี่ ก็จริงๆ ตอนนี้เพิ่งเริ่มเรียนไปได้แป๊บเดียวเองค่ะ แต่ก็สนุกดีค่ะ คิดว่าแบบได้ได้เจอเพื่อนใหม่ ได้เจอสังคมใหม่ๆหมดเลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เปลี่ยนบรรยากาศค่ะมองว่าเมืองเรดดิ้งสะดวกค่ะ เอางี้ดีกว่าแบบจะเดินทางไปที่ไหนก็ง่ายอะไรเงี้ยค่ะ คนก็ nice แล้วก็มีคนแบบหลากหลายมากๆ ไม่ใช่แค่คนแบบอังกฤษอย่างเดียวอะไรเงี้ย เราเจอคนแบบจากทั่วทุกมุมโลกเลยอยู่ที่นี่ค่ะ ค่ะก็จริงๆตอนแรกอะโมก็แบบลังเลมากๆว่าจะมาหรือไม่มาอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายก็รู้สึกว่าเออด้วยอายุด้วยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถึงเวลาแหละที่ที่ที่ควรจะมาก่อนที่จะแก่ไปมากกว่านี้แล้วก็ถ้าใครแบบกำลังลังเลโมว่าก็เป็น opportunity ที่ดีค่ะที่จะมาเนาะก็ไม่ต้องลังเลก็ได้ <laughs> ก็ก็แนะนำให้มาค่ะก็นี่ค่ะผ่าน I E C เลยเพราะว่าโมก็ติดต่อทาง I E C พี่ๆเอเจนต์เขาก็ช่วยแบบช่วยดำเนินการเรื่องเอกสารต่างๆคอยตามเราแบบขนาดเราแบบยังสอบไม่ผ่านเขาก็จะมาแบบผ่านหรือยังผ่านหรือยังอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะประมาณนี้ค่ะก็พี่ๆช่วยได้เยอะค่ะก็อยากแนะนำทุกคนนะคะ